สนับสนุนโดยอทิตาครีเอชั่นรับออกแบบสิ่งพิมพ์และสื่อดิจิทัลทุกชนิด ดาวน์โหลดคู่มือนำเที่ยวทั่วโลกผ่านแอปพลิเคชัน Travelbook
นอกจากความสวยงามของมหาวิหารโคโลนแล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ครับก็คือน้ำหอมหรือว่าโคโลนนั่นเองคุณผู้ชมนะเพราะว่าเนี่ยเขาผลิตกันมานานนมแล้วนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมาที่หน้าร้านของเขาแล้วนะครับ สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยมาจากบ้านเลขที่ที่ผลิตน้ำหอมโคโลนของที่เมืองโคโลนแห่งนี้ครับ เสียดายครับที่เขาไม่ให้ถ่ายข้างในนะ แต่ข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีโคโลนเนี่ยให้เราได้ลองดมกลิ่นด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดมพร้อมๆกันเลยครับ แม่หอมใช้ได้เลยคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมี ทีวีมีกลิ่นนี่ คงหอมตลบอบอวนไปทั้งห้องนะฮะ ทีแรกว่าจะไม่ซื้อครับ อดใจไม่ได้จริงๆขอซื้อหน่อยละกันนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณมาที่โคโลน ถ้าไม่ซื้อโคโลนกลับไป คุณมาไม่ถึงอ่ะ เอางี้ละกัน คุณผู้ชมครับเดินมาไม่ไกลจากมหาวิหารโคโลนนะฮะตรงนี้เนี่ยก็เป็นสวนสาธารณะนะครับที่ผู้คนของเมืองโคโลนเนี่ยมาใช้ชีวิตกันที่นี่นะฮะแล้วก็ผมเห็นเด็กๆนะครับลงน้ำแม่อะไรมันจะร้อนขนาดนี้ผมใส่เสื้อขนาดหนาขนาดนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวไปพิสูจน์กันหน่อยแล้วกันนะว่าน้ำมันจะ เย็นมันจะอุ่นหรือมันจะร้อนนะครับ คือน้ำอุ่น น้ำอุ่นเลยอะ เอาไปเลย เออ ก็น่ามหัศจรรย์ทีเดียวนะฮะที่ว่าที่เยอรมันก็มีออนเซ็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าแถวนี้เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างเห็นหลายๆคนมานั่งปิกนิกนะฮะไปดูพร้อมๆกันครับในหาเรื่องเที่ยวคุณผู้ชมครับ
การได้มาเดินเล่นบริเวณสวนสาธารณะริมฝั่งแม่น้ำไรน์นะฮะก็ทำให้ผมเนี่ยได้เห็นวิถีชีวิตของชาวเยอรมันนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะครับก็มีกิจกรรมกลางแจ้งนะครับที่เขาออกมาเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ นอกจากนี้แล้วนะครับมาเยอรมันทั้งทีครับอีกหนึ่งเมนูที่อยากลองมากๆครับนั่นก็คือขาหมูเยอรมันนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูแล้วกันนะฮะว่าขาหมูเยอรมันที่นี่จะเด็ดขนาดไหนครับ
แหมแล้วแล้วนะฮะเราก็มาที่นี่นะครับมาเยอรมันทั้งทีนะฮะต้องกินขาหมูเยอรมันครับ แหมแต่ละท่านนี่ก็ทานกันอย่างอร่อยอร่อยครับ ขาหมูเยอรมันที่นี่นะฮะเขาบอกว่า แข็งมากๆมีดจิ้มยังไม่เข้าเลยนะฮะ แต่มากับ Smiling Group นะครับมาร้านดีอร่อยแน่นอนใช่ไหมครับคุณไทยครับ
ใช่ค่ะ
ใช่นะฮะเป็นไงบ้างครับนี่อร่อยไหมฮะ
อร่อยค่ะแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บนะฮะมันก็ไม่มีอะไรเขาเรียกว่าซัวคราวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้เป็นอะไรครับมันฝรั่งอ๋อแล้วก็มีขาหมูนะฮะแหมยิ่งทานแก้มกับเบียร์เยอรมันนี่สุดยอดจริงๆนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเรานะครับขอดื่มด่ำกับขาหมูเยอรมันตรงหน้าก่อนแล้วนะฮะแล้วจะไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามครับในหาเรื่องเที่ยวนะครับโว้
ฝรั่ง
อร่อยอร่อยยกนิ้วยังไม่ได้กินเลยครับ
เช้าวันรุ่งขึ้นครับเราโบกมือลาประเทศเยอรมนีครับแล้วก็เข้าสู่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะที่นี่นะครับก็เป็นสหภาพยุโรปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขตแดนกั้นเนี่ยจะไม่มีเลยทีเดียวครับก็ลักษณะจะคล้ายๆการนั่งรถข้ามจังหวัดครับคุณผู้ชมครับและที่แรกที่เราจะไปเยือนนะครับก็คือหมู่บ้านที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเนเธอร์แลนด์ก็ว่าได้ครับที่นี่มีชื่อว่าซันสคานครับ
จากเยอรมันครับเราข้ามเขตแดนมาแล้วเรียบร้อยครับมาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ฮะและสัญลักษณ์ของเขาแน่นอนครับกังหันลมแบบด้านหลังของผมนั่นเองนะฮะมาเห็นภาพสวยๆกับตาแบบนี้นะครับต้องเก็บความประทับใจเนี่ยกลับไปฝากคนที่บ้านนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะครับผมก็ได้กล้องดีๆแบบนี้นะฮะ Sony Alpha เจ็ดสิบเจ็ด Mark ทู เนี่ยนะฮะพร้อมเลนส์ Carl Zeiss นะครับเลนส์คุณภาพเยี่ยมของ Sony นะฮะด้วยการถ่ายแบบแสงน้อยนะครับไม่มีปัญหาเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะแล้วก็สามารถอัปโหลดนะผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทันทีเลยทีเดียวก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับกับบรรยากาศแบบนี้นะฮะได้กล้องดีๆได้ภาพสวยๆแน่นอนนะครับแต่ที่นี่จะมีอะไรกันบ้างต้องติดตามครับในหาเรื่องเที่ยวที่เนเธอร์แลนด์ครับ
ที่ซันสคานแห่งนี้นะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับที่จำลองวิถีชีวิตของชาวดัตช์ผ่านรูปแบบของพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งครับคุณผู้ชมครับที่นี่นะฮะก็จะได้เห็นบ้านเรือนแบบชาวดัตช์สมัยก่อนนะครับรวมถึงการจำลองนะฮะโรงงานทำรองเท้าไม้ครับซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเนเธอร์แลนด์ก็ว่าได้ครับสำหรับวัฒนธรรมการทำรองเท้าไม้นะครับนอกจากประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วนะฮะยังมีในแถบสแกนดิเนเวียนด้วยครับที่เขาทำรองเท้าไม้กันนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบครับแล้วแต่พื้นที่และก็การใช้สอยครับคุณผู้ชมครับ หลายคนสงสัยนะครับว่ารองเท้าไม้เขาเอาไว้ทำอะไรนะครับเขาเอาไว้เดินบนหิมะ เดินบนน้ำเดินบนพื้นที่เฉอะแฉะนะครับก็จะช่วยให้เดินได้อย่างคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากที่เราจะได้เรียนรู้ถึงประวัติของรองเท้าไม้กันแล้วนะครับที่นี่เขายังมีการเวิร์กช็อปให้ดูการทำรองเท้าไม้แบบของจริงด้วย โอ้โห น่าตื่นเต้นมากๆคุณผู้ชมครับ และถ้าคุณผู้ชมอยากได้ของฝากสักชิ้นจากเนเธอร์แลนด์นะครับที่นี่เขามีจำหน่ายครับทั้งรองเท้าไม้ที่เป็นของจริงใส่ได้นะฮะรวมถึงรองเท้าไม้ที่เป็น souvenir ด้วยมีทุกขนาดเลยทีเดียว ก็ซื้อไปฝากคนที่คุณรักได้เช่นกันครับ เรื่องราวความน่าสนใจของประเทศเนเธอร์แลนด์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับ เรามาตามต่อกันในสัปดาห์หน้านะฮะสำหรับวันนี้นะครับมีความสุขมากๆครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ